สวัสดีทุกคน ฉันชื่อ Kazem ฉันต้องการสอนยานยนต์อัตโนมัติ ฉันหวังว่าคุณจะสนุกกับหลักสูตรของฉัน ทุกๆปี ผู้คนประมาณ 1.3 ล้านคนถูกตัดขาดจากอุบัติเหตุจราจรทางบก ผู้คนจำนวน 20-50 ล้านคนได้รับบาดเจ็บที่ไม่ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต โดยหลายคนมีความทุพพลภาพอันเป็นผลจากการบาดเจ็บ การบาดเจ็บจากการจราจรบนถนนทำให้เกิดความสูญเสียทางเศรษฐกิจอย่างมากต่อบุคคล ครอบครัว และต่อประเทศโดยรวม ความสูญเสียเหล่านี้เกิดจากค่ารักษาพยาบาล เช่นเดียวกับการสูญเสียผลิตภาพสำหรับผู้ที่เสียชีวิต หรือทุพพลภาพจากอาการบาดเจ็บ และสำหรับสมาชิกในครอบครัวที่ต้องการลางาน หรือเรียนเพื่อดูแลผู้บาดเจ็บ อุบัติเหตุทางถนนทำให้ประเทศส่วนใหญ่เสียค่าใช้จ่าย 3% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ยานยนต์ไร้คนขับสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพ และช่วยชีวิตผู้คนได้ เป็นภารกิจแรกของการใช้ยานยนต์ไร้คนขับ Waymo LLC เป็นบริษัทพัฒนาเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติของอเมริกา เป็นบริษัทในเครือของ Alphabet Inc. ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Google Waymo ดำเนินการบริการแท็กซี่ขับเคลื่อนด้วยตนเองเชิงพาณิชย์ในเขตฟีนิกซ์ รัฐแอริโซนา ซึ่งเรียกว่า Waymo One โดยที่ แชนด์เลอร์ รัฐแอริโซนาทำแผนที่อย่างสมบูรณ์ ในเดือนตุลาคม 2020 บริษัทได้ขยายบริการสู่สาธารณะ และเป็นบริการเชิงพาณิชย์ที่ขับเคลื่อนด้วยตัวเองเพียงบริการเดียวที่ทำงานโดยไม่มีคนขับสำรองด้านความปลอดภัยในรถ Waymo มีความร่วมมือกับผู้ผลิตรถยนต์หลายรายในการผสานรวมเทคโนโลยีของ Waymo เข้ากับ Daimler AG Nissan Renault Stellantis Jaguar Land Rover และ Volvo ในปี 2564 Waymo ได้ขยายการทดสอบ Waymo One ไปยังซานฟรานซิสโก ในเดือนกุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 บริษัทเริ่มทำการทดสอบผู้ขับขี่ในซานฟรานซิสโกโดยมีอาสาสมัครพนักงาน Waymo ข้อได้เปรียบที่เป็นไปได้ลบการเพิ่มขึ้นของการใช้รถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติจะทำให้เกิดประโยชน์ต่างๆ เช่น อุบัติเหตุจราจร และการชนกันของการจราจรน้อยลง ส่งผลให้เสียชีวิต บาดเจ็บ และเสียค่าใช้จ่าย เพิ่มความจุของถนน และลดความแออัดของการจราจรเนื่องจากความต้องการช่องว่างด้านความปลอดภัยที่ลดลง และความสามารถในการจัดการการไหลของการจราจรได้ดีขึ้น ขีด จำกัด ความเร็วสูงสำหรับรถยนต์อิสระ การลดพื้นที่ทางกายภาพที่จำเป็นสำหรับการจอดรถ ลดความต้องการตำรวจจราจร และเบี้ยประกันภัยรถยนต์ การโจรกรรมรถลดลงเนื่องจากความตระหนักของรถที่เพิ่มขึ้น การถอดพวงมาลัย ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง บรรเทาผู้ใช้รถจากการขับรถ และการนำทาง ทำให้พวกเขาทำงานอื่น ๆ หรือพักผ่อนในระหว่างการเดินทางที่ยาวนาน และรุนแรง ลดความแตกต่างของความเร็วระหว่างยานพาหนะ การลดคันเร่งอัตโนมัติ และการจัดการเบรก